รอยเท้านะครับ สันนิษฐาน ว่าเป็นรอยเท้า สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องบุกมาพิสูจน์ รอยเท้านะครับ สันนิษฐานว่าเป็นรอยเท้า มาเบิ่งพินิจพิเคราะห์แล้ว มันบ่น่าจะได้เกิดจากการ กระทำขึ้น มันรอยเป็นธรรมชาติมาก แล้ว คำถามก็คือว่า ถ้ามีคนเฮ็ดขึ้น วัตถุประสงค์ จุดประสงค์ของการเฮ็ดขึ้นนี่สิเฮ็ดเพื่ออิหยัง แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็พิสูจน์บ่ได้นะครับว่า สิ่งที่ปรากฏ เกิดขึ้นอยู่ใน ทุ่งนาแห่งนี้มันแม่นอิหยังกันแท้ เห็นที่มีฮอยเด่นชัดอยู่สามฮอยนะครับ จะเป็นอยู่สามฮอยครับ อันนี้เป็นฮอยหนึ่ง ฮอยที่หนึ่ง พาไปเบิ่งฮอยที่สองครับ นี่เป็นฮอยที่สองครับ ร่องรอย ทางผ่านทางโทรศัพท์นี่ค่อนข้างจะบ่ชัดปานใด แต่ว่าถ้ามาเห็น กับตา มาเห็นด้วยตา สดๆเนี่ย มันก็คืออีหลีครับ คือแฮงคือฮอยเท้า นี่พี่น้องเพิ่น เอาเชือกเอาหลักมาอ้อมไว้ มีดอกไม้มาบูชาตาม ธรรมเนียมประเพณีบ้านเฮานะครับ ขอโชคขอลาภขอหมานนำเพิ่น อันนี้ก็ อยู่ที่ วิจารณญาณของแต่ละคนที่พิจารณานะครับ แต่ส่วนตัวผมผมมาเบิ่งแล้วนี่ คือครับ คือครับ คือ มันอาจจะถึกแดดเนี่ยจักหน่อยมันก็เลย ออกไปในภาพไปในโทรศัพท์อาจสิบ่ชัดปานใดแต่ว่า ถ้ามาเบิ่ง แท้เบิ่งสดๆเนี่ย มาเบิ่งณสถานที่จริงนี่โอ้ ผู้ใดเห็นกะสิคิดน้อยคิดใหญ่แน่อยู่ครับ ว่ามันแม่นฮอยหยังกันแท้ นี่พาไปเบิ่งอีกฮอยหนึ่ง ฮอยเนี่ยสิอยู่ใกล้ๆติดทางขึ้นถนนไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผม มาถ่ายทอดสด มาให้พี่น้องนี่เบื้องนี่กะ ไปคิดพิจารณาเอา มันค่อนข้างจะ เบื้องแล้วข้างนี้น่าจะเป็น รอยเท้าข้างขวานะครับ กะแปลกดีคือกัน เอาลองไปเทียบขนาดในเบื้องนะครับอันนี้รองเท้าผมนะครับนี่รองเท้าผม รองเท้าคนปกติ แต่ว่ารอยเท้านั่นมีขนาดใหญ่กว่า แบบ ใหญ่กว่าหลายเท่าอะครับ โอ้โหนะครับ ก็เป็น ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาผมกับพามาเบิ่งเพราะว่าเห็นพี่น้อง บ้านเฮานี่ โจทย์ขานกันว่ามีฮอยเท้ายักษ์รอยเท้ายักษ์ฮอยตีนยักษ์ฮอยตีนใหญ่ อยู่ทุ่งนาหมู่นี่อยู่ ทุ่งนาระหว่างบ้านโคกลามไปบ้านหนองหว่าเฒ่านะครับ อยู่กลางทุ่งนาครับ งวด วันที่16ที่ผ่านมาว่านั้นนะครับพี่น้องบ้านหนองหว่าพากันถึกเลขหลาย เพิ่นว่าเห็นรอยเท้าที่มันเป็นชัดเจนเนี่ยมีอยู่สามรอยสามเท้า เพิ่นก็เลยไปตีเลข3แล้วก็ เท้าหนึ่งก็มี5 นิ้วก็ไปตีเลข3553พากันถึกเลขหลายครับ พี่น้องเพิ่นเลยเอา อันนี้มาอ้อมไว้ บ่อยากให้งัวให้หยังมาเหยียบมา นั่นให้มันร่องรอยมันสิหายไป กะ เบิ่งแล้วกะ น่าพิศวงสงสัยคือกันครับว่า มันก็เหมือนรอยเท้ามนุษย์จริงๆนะครับ เบิ่งแล้ว มันบ่มีเหตุผลหยังที่ถามว่าผู้สิกระทำขึ้นสิมาสร้างขึ้นจุดประสงค์สร้างขึ้น สิสร้างขึ้นเพื่ออีหยัง นี่ห้อยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ นี่ห้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับย้อนขึ้นไปเบิ่งสองห้อยอีกสองห้อยนั่น เห็นว่ามีอีกหลายๆห้อยนะครับแต่พอดีว่า เพิ่นไปย่ำถึก เหยียบถึกปลาเฟียงปลาหยังซึ่งมันเป็นลักษณะฟางแบบนี้มันก็เลยบ่เห็นร่องรอยที่ชัดเจน ก็มีร่องรอยชัดเจนอยู่สามห้อยสามรอยนะครับ โอ้ยอันนี้เก่งแต่คือหลายพี่น้องเลย นี่ครับ มันถือแสงแดด มันก็เลยสิเป็นอันนี้แน่จักหน่อยนี่เอาเงา ผมบังไว้ให้แล้ว ก็มีห้อยนิ้วหานิ้ว อันนี้ขออนุญาตนะครับ เอาอัน รองเท้าผมไปลองเทียบเคียงให้เบิ่ง ดูนะครับมันคนละไซส์คนละเบอร์เลย
และนี่คือรอยเท้าปริศนานะครับที่เกิดขึ้น
นี่ห้อยนิ้ว
แถวแถวบ้านแอดมินนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะครับแต่สันนิษฐานว่ามันเป็นลักษณะเหมือนรอยเท้าของเท้าคนนะครับ
ห้อยนิ้วอยู่นี่ นะครับ
แต่มันเป็นรอยเท้าที่มีขนาดใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าปกติ
ห้อยนิ้ว ถ้าเบิ่ง ไม่เบิ่งอยู่นี่จังสิเห็นชัดเจนว่า
ดังนั้นก็เป็นอะไรนะครับที่เหลือเชื่อ
เป็น รอยของ รอยเท้า แต่ว่ามีขนาดใหญ่
นะครับถ้ามนุษย์สร้างขึ้นทำขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับเพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งนานะครับ
ก็เป็นจังเงือดอยู่ครับพี่น้อง อยากให้มาเบิ่งเองล่ะครับแต่เบิ่งในนี้แล้วก็
อยู่ไกลจากชุมชน และคนที่พบเห็นเนื่องจากว่า
สิคิดน้อยคิดใหญ่คือกันว่า มันแม่นห้อยหยังแต่เป็นห้อยมนุษย์
ไปอัดฟางนะครับรถที่ใช้อัดฟาง
มนุษย์ใส่สิมาตัวใหญ่แต่ห้อยตีนห้อยเท้ามาสิใหญ่ปานนี้
นะครับไปทำการอัดฟางแล้วไปเจอ รอยเท้านี้ขึ้นนะครับดังนั้นก็เลยเป็น
นี่คือคำถามครับ แต่ว่า
อะไรที่ชุมชนนะครับต้องไปดูต้องไป
ถ้าว่าคนเฮ็ดขึ้น
พิสูจน์กัน
เหตุผลในการเฮ็ดขึ้นก็ตอบบ่ได้ว่าเฮ็ดขึ้นเพื่อหยัง
ดังนั้น ใครนะครับที่เคยเห็นรอยเท้าแบบนี้ก็ช่วยบอกแอดมินด้วยนะครับ
มันคืออีหลีครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเอาถ้าอยาก
อยากรู้เหมือนกันอยากพิสูจน์เหมือนกันนะครับว่ารอยเท้าใหญ่ยักษ์
นั่น
นะครับตรงจุดนี้เกิดจากอะไร
มาเบิ่งเอา อยู่บ่ใกล้บ่ไกลนะครับทง
หรือเกิดจาก
ระหว่างทงบ้านหนองหวาก
สิ่งไหนหรืออาจจะเป็นสิ่งลี้ลับ
กับบ้านโคกราม
ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เราหลายๆคนอาจจะคิดแบบนั้น นำไปสู่งวดที่ผ่านมา ทำให้มีโชคมีลาภกัน
ไทบ้านเพิ่นว่าถ้าอยากเห็นอยากพิสูจน์ให้มาเบิ่งตอน 4-5 ทุ่มว่าซั่นครับ
53 นะครับมี นิ้วเท้า5 นิ้ว
มีผู้มานำบ่
รอยเท้าอีก3รอยนะครับก็เป็น53สำหรับใครที่โชคดีก็ว่ากันไป นี่คือรอยเท้าที่
แล้วแต่วิจารณญาณการรับชมนะครับ
รอการพิสูจน์นะครับว่าเป็นรอยเท้า
เฮ้ยว่านี่จะมันคือ เนี่ย
จาก มนุษย์หรือว่าเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าเหนือธรรมชาติ น่าสนใจจริงๆนะครับมาดูได้ที่บ้านแอดมิน <laughs> สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
อ่ะ โอเคนะครับผมผู้ใดอยาก
ที่บ้านโคกราม
เห็น ด้วย
นะครับตำบลหนองบัว อำเภอพยัคฆ์ จังหวัดมหาสารคามนะครับ
นั่นก็มาเบิ่งสัมผัสเบิ่งเองครับ พิจารณาเบิ่งว่า
บ้านโคกรามตำบลหนองบัว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามใครอยากมาพิสูจน์นะครับรีบมาเลย
ผู้เฮ็ดคือสิเฮ็ดได้คือคักแท้ โอเคนะครับ